สวัสดีค่ะต่ายนะคะจากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็สวัสดีวันพ่อนะคะ วันนี้นะคะก็เปิดไลฟ์ต่ายให้คุณพ่อดูนะคะ เอารถคันนี้ให้คุณพ่อดูนะคะเผื่อจะได้เป็นของขวัญให้คุณพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ คันที่อยู่ข้างหลังต่ายคันนี้นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ตัว เอ็ม นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยราคารถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีสีเทาแลมโบ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ รุ่นนี้ตัวในในเกรดตัว เอ็ม นี่จะมีเป็นสีน้ำเงินให้ด้วยนะคะ คันนี้เลยอ่ะตอนนี้นะคะรุ่นนี้ คันนี้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเรืองวิทย์ สวัสดีค่ะ ดูคันนี้ไว้เป็นกิเลสนะ จะได้ไปคุยกับคุณหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ราคารถอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก สามหมื่นสามพัน ในสีเมทัลลิกนะคะ ถ้าสีบรอนซ์เงินคือเพิ่ม เจ็ดพัน เจ็ดพัน บาท ไม่ใช่ค่ะ สีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท สวัสดีค่ะพี่บ๊อบบี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และการกดหัวใจให้ต่ายนะคะ ยังไงช่วยต่ายแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ต่ายด้วยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะต่ายจัดโปรโมชั่นอยู่เพียงที่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ค่างวดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบสอง บาทนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างต่ายมีให้ครบเซตเลยนะคะ พวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสี ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะ ค่ามัดจำป้ายแดงค่าจดทะเบียน ทุกอย่างต่ายมีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวกับเงินจองเท่านั้นเอง นอกนั้นค่าใช้จ่ายนอกนั้นทางต่ายเป็นคนรับผิดชอบให้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าอย่างที่แจ้งนะรถจะเป็นรถเดิมๆนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กก็คือไม่เพิ่มเงินนะคะ เพราะว่าล้อลายนี้มัน turn ค่อนข้างได้ราคาอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กได้ แต่ถามว่าล้อแม็กที่ให้อ่ะมันก็จะเป็นแม็กจีนนะคะ เป็นงานจีนซึ่งมันจะไม่ได้ทนเท่าแม็กแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาสวยงามอ่ะ เอารถเดิมๆแบบนี้ไปสวยงามแล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปท็อปสุดเนาะ ยังไงมันในความรู้สึกของต่ายแต่ว่ามันสวยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ก็ดี เกี่ยวกับเรื่องรถก็ดี หรือสอบถามเรื่องรถอะไรก็แล้วแต่นะคะ สอบถามเข้ามาทางหน้าไลน์นี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันตัวรถกันนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ กระจังหน้าเป็น Double Dimension เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นสีเทากับสีโครเมียมสลับกันนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ isuzu ตัวใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นซับในอะค่ะ เป็นกระจัง เป็นกระจังหน้าซับในที่มี Kevlar มาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว M เนี่ยเราจะมีเซ็นเซอร์ให้หน้าสี่หลังสี่นะคะ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ข้างบนสองนะ แล้วก็อยู่ตรงปีกตรงนู้นอีกสองตัวนะคะ อันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์ของตัว M นะคะ ไฟหน้าเป็น bi-beam แอล อี ดี ค่ะ มี มีตัวปรับสูงต่ำได้สามระดับอยู่ในตัวรถนะคะ เราก็มีตัว Daylight ที่ส่องติดตลอดนะคะ คันนี้สตาร์ทรถแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ขับเคลื่อนรถนะคะ Daylight ก็ยังไม่ติดนะคะ อ่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวครอบ ครอบไฟนะคะ ครอบไฟสีบรอนๆนะคะ โอ้ย เปิดไฟพอดีนะคะ แสบตาเลย นี่ค่ะ คือโซนด้านหน้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ที่มันแตกต่างก็คือแค่กระจังหน้านี่แหละที่ที่มันเปลี่ยนนะคะ แล้วก็พวกครอบไฟต่างๆ ที่มันเปลี่ยนจากจาก จากรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นอกนั้นก็คือทุกอย่างก็เหมือนเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันนะคะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ เป็นสีเทาใหม่ เฉดใหม่นะคะ ในความรู้สึกของต่ายก็คือมันก็เหมือนเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าแค่สีอ่อนกว่านะคะ แค่สีอ่อนกว่า เรามาที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ด้านข้าง ล้อเนี่ยจะเป็นล้อขอบ สิบแปด เป็นลายแบบนี้เลยนะคะ เหมือนตัว Y นะคะ ติดติดกันนะคะ เป็นแบบทูโทนนะคะ เป็นสีดำกับสีสีเงาเงาอะค่ะ สลับกันแบบนี้เลยนะคะ หน้ายางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ เป็นยางที่ดีที่สุดนะคะ นี่ อันนี้ก็จะได้ยา เอ่อ จะได้ล้อลายแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัวยกสูงก็จะมีบันดงบันไดให้นะคะ มีสติกเกอร์ตัวนูนคำว่า Hi-Lander นะคะ แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนเนี่ยก็จะเป็นแบบ built-in นะคะ จะไม่ได้มีตุ่มๆอยู่ข้างหน้าหรือว่าซ่อนอยู่ข้างในแล้วนะคะ จะเป็นอยู่ตรงก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะ เวลาเราปัดไปน้ำมันก็จะค่อยๆหยดหยดหยดลงมานะคะ ไม่ได้พุ่งปี๊ดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัว M เนี่ยก็จะมีตัวฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ คือเป็นตัวแจ้งรถในมุมอับนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรถในมุมอับกำลังผ่านเรามาเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสีส้มๆนะคะ หรือว่ามันอยู่ใกล้ๆเรา หรือมันอยู่ข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นนะคะ สเปคของ กระจกหน้าของตัว เอ็ม เนี่ยก็คือมีการล้างสี ยู วี ให้ด้วยนะคะในในตัวกระจกบานหน้านะคะ คือบานหน้ากัน ยู วี แล้วก็ติดฟิล์มเข้าไปอีกนะคะ กันร้อนได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รถอีซูซุทุกตัวนะคะ มีเครื่องกรองนะคะสำหรับกันฝุ่น พี เอ็ม ต่างๆด้วยได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟิล์มที่เราให้นะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มีการรับประกัน ทั้งหมดให้ สิบ ปีเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์มที่เราให้เนี่ยเป็นฟิล์มของ Ultimate นะ อืม กันทรงกันสาดก็คือเป็นสไตล์นี้เลยนะคะ ติดให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ดึงเปิดรอบคันนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมที่ดึงเปิดรอบคันนะ เป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะพี่หาดอกไม้อยู่ข้างหลัง อ่ะ นี่ค่ะ ภายในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดนะคะ ของรถสี่ประตูต่ายจะให้ดูตัวชิลล็อกตัวนี้นะคะ ถ้ามันอยู่ข้างล่างแสดงว่ามันล็อกอยู่ เปิดจากข้างในออกมาข้างนอกนะคะ จะเปิดไม่ได้ จะต้องเปิดจากข้างนอกอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างบนนี่คือไม่ได้ล็อกนะคะ สามารถเปิด เปิดจากข้างในได้ปกติ นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น piano black นะคะ อ่า ตอนนี้ผู้ชายกำลังเปิดข้างหลังพอดีนะคะ ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนู้นนะคะ ซ่อนเอาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ มีตัวไล่ฝ้าต่างๆ อ่า ปิดได้เลยค่ะ มันติด ติดไอ้นี่หรือเปล่า เออ เดี๋ยวให้พี่จุ้ยดู อ่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีแอร์หลังให้นะคะ มีแอร์หลังแล้วก็มีพอร์ตสำหรับชาร์จแบตข้างหลังนะคะ เป็น เป็นตูด ยู เอส บี นะคะ เป็นตูด ยู เอส บี แบบนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลยนะคะ แล้วแอร์หน้าเนี่ยมันอ้างอิงแอร์จากตรงไหนล่ะ ก็คือ มันจะมาเฉลี่ยจาก จากด้านหน้านะคะ แอร์จะเฉลี่ยมาจากโซนด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี บาร์โหนนะคะสำหรับขึ้นไปนะคะ ระบบวิทยุวิทยุเซอร์ลง surround ก็คือมีให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ ภายในนะคะ ก็ soft touch พวกนี้หุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็ piano black แล้วก็ฟังก์ชันในการควบคุมต่างๆนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับเลนไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวล็อกต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็มีฟังก์ชันให้ นะคะ แล้วก็ ปุ่มปรับระดับไฟนะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ ตัว บี เอ ตัวกระจายแรงเบรกอะไรต่างๆ พวกนี้คือมีให้ครบเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบเย็บด้วยหนังนะคะ มีปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัย แล้วก็ มี cruise control ให้นะคะ ล็อกความเร็ว นี่ค่ะ โซนด้านหน้า โซนด้านหน้าของตัวรถนะคะ จอก็เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ พร้อมแอร์ double zone นะคะ คือแอร์แยกซ้ายขวา เป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็ ประมาณนี้นะคะ ภายในก็ประมาณนี้ เชิญค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังให้ลูกค้านะคะ ไหว้แม่ย่านาง แสดงความเป็นเจ้าของสำหรับรถคันนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ตามพิธีแล้วก็ต้องมีสวดมนต์สวดมนต์เนาะ ไหว้ลงไหว้รถก็ต้องมีทรงมีสวดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือไหว้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่ายก็จะมีดอกมงดอกไม้ให้นะคะ มีกล้วยไม้มี มีมาลัยให้นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมี นะรปภนะคะ เขาช่วยเอาดอกไม้มาผูกหน้ารถให้นะคะ วันนี้ที่โชว์รูมออกรถค่อนข้างหลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายปล่อยรถของพี่แต่เสร็จนะคะ พี่แต่ก็เป็นลูกค้ามาจากชลบุรีนะคะ มาจากดอนหัวล่อนะคะ เดี๋ยวปล่อยรถเสร็จต่ายก็จะไปประจำอยู่ที่บูธในงานมอเตอร์โชว์นะคะ เงื่อนไขอย่างที่บอกเป็นเงื่อนไขเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ จะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คือได้เงื่อนไขของงานมอเตอร์โชว์นะคะ มีของพรีเมียมให้เหมือนกัน มีทรงมีเสื้อมีอะไรใดๆให้นะคะ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังไหว้รถกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ กระจังหน้าเนี่ย เออขอโทษค่ะ ไฟท้าย ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้ตัว M สัญลักษณ์ตัว M นะคะ แล้วก็กันชนท้ายแบบ built-in แบบนี้เลยนะคะ กันชนท้ายนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ หน้าสี่หลังสี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ มีกล้องถอยแบบ built-in นะคะ กระบะ liner ให้งานแท้นะคะ ทุกอย่างใช้งานแท้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีการรับประกันให้ มีการรับประกันให้นะคะ ฉะนั้นสบายใจได้เลยนะคะ เรื่องการใช้งานรถนะคะ ยิ่งเป็นรถเดิมๆด้วย นะคะ ตอนนี้นะคะ ต่ายเซตนี้เลยนะคะ ต่ายจัดโปรอยู่แค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบสอง บาทนะคะ หกหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ หลักๆเลยลูกค้าจะได้ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์ม คิ้วกันศาสตร์กระบะ liner นะคะ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะ พ่นกันสนิมเคลือบสี นะคะ ค่าจดทะเบียน ค่ามัดจำป้ายแดงนะคะ พวกนี้คือต่ายมีให้ครบเซตเลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ต่ายมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็ มีบริการส่งรถให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะ คันนี้ก็มาจากดอนหัวล่อเลยนะคะ จริงๆแล้วคันนี้เราจะไปส่งที่ที่บ้านลูกค้านะคะ แต่ว่าลูกค้าเปลี่ยนใจขอมารับเองดีกว่า ขอมาขับรถคันนี้เป็นคนแรกนะคะอ่ะเซลล์ต่ายก็จัดให้นะคะ อธิบายการใช้งานล็อกเทคหรือยังคะ มีล็อกเทคด้วย เดี๋ยวรอพี่เขาไหว้รถก่อนก็ได้อ่ะ ก็จะมีผู้ชายตาตีบนะคะ คนนี้นะคะที่คอยช่วยนะคะ เวลา <laughs> ส่งมอบรถต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราช่วยให้พี่แต่นะคะเขารีวิวให้ต่ายหน่อย นะว่าออกรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่แต่คะ ออกรถกับน้องต่ายเป็นยังไงบ้างคะ
รถกับน้องต่าย สุดยอดครับ
เรื่องเอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งยากครับผมเรื่องเอกสารออกง่ายครับออกรถกับน้องต่าย
อ๋อ อุปกรณ์ครบถ้วนไหมคะ
อุปกรณ์ครบถ้วนครับผม
ตามที่คุยกันเลยเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ <laughs> ตื่นแล้วใช่ไหม
เออไหนบอกล็อกอะไรล็อกอะไรอยู่ไหนไม่เห็นมี
นั่นไงคะ
อ๋ออ๋ออธิบายอ๋อ
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวแฟนต่าย อธิบายให้ใช่
ลืมลืมอธิบาย ไอ้นี่ก็ดึงแล้วก็กดนั่นแหละมั้ง
ใช่ค่ะมันจะเป็นตัวตัดสตาร์ท
เพราะว่า เออแต่กุญแจมันอยู่ไหน
กุญแจมันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะพี่
มันอยู่กับกับพวงไอ้นี่เลยไหม หรือว่ามันแยกต่างหาก
เอ่อน่าจะอยู่ที่พวงกุญแจเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เนาะ
อ่าใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่เขา อธิบายให้อ่ะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นรถตัว เอ็ม นะคะ วันนี้นะคะก็จะไลฟ์หลายรอบหน่อยเดี๋ยวต่ายก็จะไปไลฟ์ในงานมอเตอร์โชว์นะคะถ้าเกิดว่ามีรถสวยๆมีรถแต่งซิ่งสวยๆนะคะเดี๋ยวต่ายก็จะไปไลฟ์ในงานแล้วก็จัดโปรหน้างานเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่นะคะยังไงแต่ฝากเพจของต่ายไว้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะสวัสดีวันพ่อนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะพาคุณพ่อไปทานข้าวนะคะหรือแสดงความรักกับคุณพ่อกันด้วยนะคะอ่ะวันนี้ต่ายขออนุญาตไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปส่งมอบรถกับลูกค้าก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามาพูดคุยและช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงตอนอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ หกหมื่นเก้านะ หกหมื่นเก้านะ